นี่ค่ะ อันนี้เป็น เมลอนนะคะ เพิ่งไปเก็บมาค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมา เก็บผักนะ ไม่ได้ทำคลิปหลายวันแล้วมีความรู้สึก <laughs> หลายวันหรือเปล่า <laughs> มันเป็นคลิปแบบชมวิวทิวทัศน์เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนก็ ส่วนมากจะอัพที่ Facebook นะคะ ไปติดตามได้ค่ะ ที่ Facebook ก็จะมีพวก ภาพพวกวิดีโอสั้นๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเก็บผักค่ะ ไม่ได้พาเก็บหลายวันแล้วเนาะ นี่เป็นผัก แตงกวาแม่ย่านะคะ การไม่ได้ปลูกนะคะปีนี้ ลุงมาเก็บเมื่อวานแล้ว เก็บกินได้ทุกวันนะคะ นี่ ขนาดนี้กำลังอร่อยนะคะ อันนี้ก็จะปลูกได้ ในฤดูกาลหนึ่งของช่วงหน้าร้อนเนี่ย จะปลูกได้ประมาณ2รอบนะคะ อันนี้ก็คือแม่ย่าปลูก ไปแล้วนะคะ อีกรอบหนึ่งที่การไม่ปลูกเพราะว่าคือรู้ไงว่าแม่ย่าจะต้องปลูกนะคะ การก็เลยไม่ปลูก อาจจะบอกเฮ้ยทำไมไม่ปลูกให้แม่ย่ากินคิดอะไรแบบ คิดแบบนี้เนาะแต่คือที่นี่อ่ะคือแม่ย่าแกปลูกของแกอยู่แล้วทุกปีอะนะแกก็เป็นยังแข็งแรงอยู่ปลูกได้นะคะปลูกเป็นคนวัยเกษียณอะนะแกก็อยากทำงาน แกก็ปลูกทุกปีของแกนั่นแหละถึงเราปลูกแกก็ปลูกนะคะ แล้วก็ไม่ได้มาเก็บไม่ได้มาเก็บมันก็จะแก่แบบทิ้งไปเสียดายนะคะ กันก็เลย ไม่ปลูกดีกว่า นะคะเพื่อนอันนี้ก็เดี๋ยวจะมีหลายคนสงสัยว่า ทำไม ไม่ปลูกให้สะใภ้ทำไมไม่ปลูกให้แม่ย่ากินเนี่ยบ้านการจะเป็นอย่างนี้ มาตั้งนานแล้วนะคะ สะใภ้ก็ปลูกอยู่แต่ว่าจะไปปลูกอย่างอื่นนะคะที่แกไม่ปลูกอย่างเช่นผักไทยเอ่ย อะไรที่เรานั่นแหละค่ะ แตงโมก็ต่างคนต่างปลูกเพราะว่าการจะขายด้วยไง อันนี้ก็มะเขือม่วงนี่ไปผัดใส่ใบโหระพาอร่อยนะคะ ใครไม่มีโหระพาก็แมงลักก็ได้อันนี้ เป็นพริกหยวกนะคะ พริกหยวกก็สามารถ ไปใส่ผัดใส่หมูสับหรือผัดแต่พริกหยวกนี่ก็ได้ค่ะ ผัดกะเพราแบบญี่ปุ่นก็จะใส่พริกหยวกด้วยเนาะเพื่อเป็นการเพิ่ม สารอาหารอย่างเช่นพวกผักเข้าไปอะนะเพราะว่าการคิดว่า ญี่ปุ่นเขาจะใส่พวกผักพวกนี้ลงไปเพราะว่า มันไม่ค่อยมีผักอะนะมันไม่รู้จะใส่อะไร มันจะได้ครบสารอาหารนะ ก็ไม่ได้แบบว่า เน้นแบบว่ายังไงอะ จะได้ให้ครบ5หมู่ว่างั้นเถอะนะ ก็จะใส่อะไรพวกนี้ไปด้วยนะ เวลาถามคนญี่ปุ่นว่าทำผัดกะเพราเคยกินเขาก็จะบอกว่าใส่พริกหยวกใส่อะไรแบบนี้นะคะ การก็ <laughs> คืออะไรเงี้ยแต่ตอนนี้การก็เริ่มใส่พริกหยวกแล้วนะเพราะว่าใส่ไปแล้วมันก็อร่อยดีมันเราจะได้กินผักด้วยนะเพราะว่าถ้าให้ ผัดแต่พริกหยวกเนี่ยมันไม่ค่อยอร่อยนะกันว่า ก็อร่อยอยู่แบบอาหารญี่ปุ่นที่เขาแบบว่า ผัดพริกหยวกใส่อะไรอะ เครื่องปรุงญี่ปุ่นอะแต่ว่าการทำอาหารไม่เก่งไงมันก็เลยไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะ นะ นี่ มันก็เป็นการชัวร์อยู่แล้วนะคนญี่ปุ่น ก็ต้องทำอร่อยกว่าเรานะหมายถึงคนแก่อะไรเงี้ยคนที่ทำประจำนะ นี่ค่ะ นี่ก็ไม่ค่อยได้ เก็บเลยอันนี้ก็คือตั้งโอนะคะชุนคิกึ ก็มันจะมีกลิ่นแรงค่ะเพื่อน ถามว่าการชอบไหมกันไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยกินอะไม่ค่อยชอบนะ ไม่รู้คนอื่นไปทำเมนูอะไรได้บ้าง แต่ก็นั่นแหละไปลวกๆมันก็ ยังมีกลิ่นอยู่นะ แต่ว่ามันก็น่าจะมี เรียกอะไรอะมีประโยชน์ดีอะ มีประโยชน์มากอะนะ นี่ค่ะ เพราะมันเป็นผักใบเขียวแบบนี้เนาะมีประโยชน์อยู่แล้วล่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ อาคันเพื่อน ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ อากาศประมาณครึ้มๆอ่ะ ฤดูร้อนแต่ว่ามีฝนตก แต่ที่นิกาตะนี่ก็ยังเป็นฤดูฝนอยู่นะ เดือนหน้าอาจจะร้อนจริงๆแบบไม่มีฝนนะ แล้วก็จะพาดูเดินดูดอกไม้ หน้าบ้านเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นดอก กุหลาบสีโอรสนะคะ อันนี้การประปักชำออกดอกแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันร่วงไปแล้ว ไม่ได้ถ่ายให้ดู ถ่ายเป็นแค่วิดีโอสั้นนะคะ ปีนี้ก็เหมือนเดิม แต่ของต้นของการก็ยังมีออกลูกอยู่ แต่ว่ายังไม่สุก นะคะ ดอกดาวเรืองแม่ย่านะ อันนี้คือดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองของพันธุ์ญี่ปุ่น ดอกมันจะเป็นสีนี้ค่ะ สีแบบลายๆแบบเนี้ย ก็สวยไปอีกแบบนะ มีกลิ่นแรง อันนี้เหมาะกับการปลูก ไล่แมลงในสวนผักอะไรแบบนี้นะ มันก็จะมีผักบุ้งอยู่ค่ะ ผักบุ้งเก็บดีไหม ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ ผักบุ้งค่ะ ผักชี เนี่ยบอกกินได้นะคะ ผักชีค่ะ เนี่ยนี่คือผักชีนะคะ อยากกินก็เด็ดๆเลยค่ะ นี่นะคะ เด็ดๆยอดมัน หอมดี อันนี้มันผักชีแบบว่าญี่ปุ่นนะคะ ไม่ใช่ผักชีไทย แต่ก็หอมอยู่ นี่ค่ะ โอ้โห นี่ ส่วนเมล็ดมันตรงนั้นก็มีค่ะ ตรงที่เราปลูก อันนี้เป็นแครอทนะคะ ไม่ใช่ผักชีนะคะ แครอท อันนู้นเป็นหัวไชเท้า พามาดูอีก อัพเรื่อยๆเนาะ ใบชิโซะนะ ใบชิโซะนี่ก็กลิ่นเหมือน ผัก อะไรนะ บ้านเราที่ตามทุ่งนา ที่เขาไปใส่ต้มปลา เหมือนเลยอ่ะ ชอบกลิ่นหอมดีนะคะ ใบชิโซะ คนญี่ปุ่นเอาไปรองพวกซาชิมิ แต่เขารองเขาก็ไม่ค่อยกินหรอก แต่เรานี่กินทุกอย่างนะ ใบอันนี้ก็กินค่ะ อันนี้เป็นต้นชิโซะนะคะ ชิโซะสีเขียวนะคะ มันจะมีสองพันธุ์ค่ะ ชิโซะ เขียวกับชิโซะ แดงค่ะ อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ ก็คนญี่ปุ่นก็เอาไปรอง พวกซาชิมิปลาดิบอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ มีกลิ่นหอมมากเลยนะคะ เนี่ยปลูกไว้ นี่หลังบ้านฝั่งนี้ก็จะมี เหมือนจะสุกแล้ว มีมะเดื่อเนาะ มะเดื่อ มีลูกอยู่นะคะ ลูกอยู่ นี่เข้าไปเลย นี่ค่ะ อันนี้มันเป็นแบบว่ามันไม่ใช่สีขาวกันเพื่อน มันเป็น สีฟ้าๆตรงกลางแบบนี้นะคะ เหมือนเป็น ดอกไฮเดรนเยีย โบราณอะที่เป็นของญี่ปุ่นอะอันนี้เป็นสีขาวไม่รู้มันจะกลายเป็นสีอะไรอีกหรือเปล่านะ เป็นดอกเล็กๆค่ะ พาเดินรอบบ้านมายา ไม่มีอะไรทำก็เดินรอบบ้านเนี่ย การไม่ค่อยอยากโชว์ ไม่ถนัดโชว์อย่างอื่นนะ ไม่ถนัดโชว์กินนะ บอกตามตรงนั้นเพื่อน เพราะว่าการก็ไม่ได้ทำอาหาร ค่อยทำอาหารอะไร อ่ะ อุ้ย กบเพียบเลย นี่แตงโม แตงโมแม่ย่านะ โอเค เดี๋ยว จะพาเดินลัดไปดู โอ้ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก่อน นี่มะเขือเทศพันธุ์สีเหลืองเนี่ยนะคะ โอ้ย เหมือนจะตายแล้วเพื่อนๆ นี่ฝนตกไง ตายแล้วนี่ ใบเหี่ยวนี่ เหลืองๆเนี่ยค่ะ โอ้ สีแดง เก็บของย่าดีกว่า หนึ่งลูกใส่ส้มตำ เออ อ๋อ แล้วก็นี่ดอกส่วนดอกไอเนี้ยมันกลายเป็นสีม่วงแล้วค่ะ ตอนแรกมันเป็นสีฟ้านะ แล้วมันก็กลายเป็นสีม่วง มันไม่ได้เป็นสีม่วงแต่แรก เนาะ ก็คือมันจะมีสีชมพูแล้วกลายเป็นสีม่วงใช่ไหม อันนี้สีฟ้าพอตอนแก่มันก็เป็นสีม่วงก็งงๆ นี่มันมีกบมาอยู่หายไปไหนแล้ว ที่การอัพในเฟซอะนะ นี่ค่ะแม่ย่าก็มาตัดกิ่งออกแล้ว การก็ปักชำไปได้ ไอ้นี่หนึ่งแล้วล่ะ กระถางหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะ อันนี้มะเขือเริ่มงามแล้วค่ะเพื่อน ตรงนี้ก็การรื้อโรงพลาสติกออกแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ปลูกอะไรเลยเพราะว่าขี้เกียจดูแลมันไม่ทันแล้วอ่ะ เขือเนี่ยมะเขือ ถอนหญ้าไปแล้วนะคะก็มาอีก นี่กะเพราค่ะ เป็นชิโซะสีแดงนะคะ ชิโซะนี้แหละที่เอาไปทำสีนะคะทำสีที่ทำบ๊วยนะคะบ๊วยสีแดงอ่ะบ๊วยเค็มอ่ะนะคะ ใช้ใบนี้แหละตากนะคะ ชิโซะสีแดงค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่นะคะ เหมือนกันแต่ว่า ใบเขาจะเป็นสีแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกผักที่การปลูกไว้แมงลัก โคลบีอะไรกันก็เก็บไปไว้ในตู้เย็นหมดแล้ว ก็ปลูกแค่นี้แหละผักปีนี้เนาะปลูกแค่พอกินจริงๆ แบบนิดๆหน่อยๆอ่ะ แบบนี้แหละดีค่ะเพื่อน มังกรที่ปลูกไว้นะคะ เริ่มงอกมาแล้วจะได้กินหรือเปล่าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องขนไปไว้ในบ้าน ในช่วงฤดูหนาวค่ะผักเหมือนเดิมนะคะ ใบบัวบกกับ ผักแพรวจ้ะ คลิปนี้ก็ไปแค่นี้แล้วค่ะบ๊ายบายคือกุหลาบที่การปักชำนี่ออกดอกสีแดงใหญ่ สีแดงนะคะ บานเต็มที่แล้วค่ะ ดีนะมีแบบว่า ยังเหลือให้ถ่ายภาพอยู่อันนี้สีชมพูโอรสที่ของแม่ย่าค่ะ นี่ปักชำ1 ปีนะคะ ต้องดูแลไปอีก 4-5 ปีก็จะแบบพุ่มใหญ่เลยนะคะ ก็จะอาจจะ นั่นแหละจะปักชำจากต้นเก่านี่แหละค่ะอาจจะ ไปซื้อสีใหม่มาบ้างนะคะแต่ว่าตอนนี้เอาอันเก่าให้รอดก่อนค่ะ อันนี้ก็คือไฮเดรนเยียที่ปักชำเอามาลงนะคะนี่ค่ะ อีกปี2 ปีก็น่าจะได้ชมแบบบริเวณนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะวันนี้ก็ได้ ผักชี ตั้งโอ ผักนี่ค่ะโอ้โห สดๆเลยค่ะ ว้าว นี่ค่ะโอ้โห ผลหมากรากไม้ในบ้านนะคะ